ความสัมพันธ์ของกราฟนะครับที่มีเป็นเส้นตรง รูปทั่วไปของเส้นตรงนะครับมี 2 รูปคือ 1. Y เท่ากับ mx บวก c นะครับ อันนี้คือรูปทั่วไป และรูปมาตรฐานคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 นะครับ หลักการเราจะหาเส้นตรงนะครับ ที่ผ่านจุด -5 4 และ 3 1 นะครับ ขั้นที่ 1 เลย เราก็จะหาความชันนะครับ ความชันเกิดจาก y ลบ y ส่วนด้วย x ลบ x นะครับ ก็จะกลายเป็นเอา y ตัวนี้ขึ้น ลบกับตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 1 ลบ 4 หารด้วย ถ้าเอา y ตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็ต้องเอา x ตัวนี้ขึ้นด้วย ก็จะกลายเป็น 3 ลบด้วยลบ 5 นะครับ 1 ลบ 4 ได้ลบ 3 ส่วนด้วย 3 ลบด้วยลบก็กลายเป็นบวกนะครับ 3 บวก 5 เป็น 8 เพราะฉะนั้นตอนนี้ความชันคือลบ3ส่วน8นะครับ ต่อไปขั้นที่ 2 ตั้งสมการขึ้นมา y เท่ากับ mx บวก c นะครับ แบบนี้เรามี m แล้วนะครับ m ก็คือลบ3ส่วน8นะครับ ก็จะแทนลงไปเป็น y เท่ากับลบ3ส่วน8 x แล้วบวกด้วย c นะครับ หลังจากนั้นเอาจุดผ่าน 1 จุดมาใช้ ใช้ใครก็ได้นะครับ สมมติครูใช้จุดของจุด 3 กับ 1 นะครับ ก็แทนค่าลงไป โดยเอา 3 แทนลงไปใน x นะครับ และเอา 1 แทนลงไปใน y ต่อไปเราก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 1 เท่ากับลบ3ส่วน8คูณด้วย 3 นะครับ และบวกด้วย c ก็จะกลายเป็น 1 เท่ากับ เอาบนคูณบนนะครับ ก็เป็นลบ9ส่วน8บวกด้วย c นะครับ แบบนี้เราไม่สามารถเอา 8 ย้ายขึ้นไปคูณได้นะครับ ทำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้หารทั้งหมดนะครับ เราจะทั้งก้อนนี้ย้ายกลับมาบวก ก็จะกลายเป็น 1 บวกด้วย9ส่วน8เท่ากับ c นะครับ ตรงนี้ครนก็จะกลายเป็น 8 บวกด้วย9ส่วน8นะครับ เท่ากับ c เพราะนั้น c เดียวก็เลยเป็น 17ส่วน8เอา c กลับเข้าไปคืนในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมการข้อนี้ก็เลยตอบ y เท่ากับลบ3ส่วน8 x บวกด้วย 17ส่วน8นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อเส้นขนานและเส้นตั้งฉากนะครับ ทฤษฎีบทมีอยู่ว่าถ้า L1 ขนาน L2 นะครับ เส้นตรงสองเส้นขนานกัน M1 กับ M2 มันจะเท่ากันนะครับ และถ้า L1 ตั้งฉากกับ L2 นะครับ เอา M1 คูณ M2 จะกลายเป็นลบ1นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเรามีสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c m จะเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x ตรงนี้นะครับ และสังเกตว่าข้างหน้า y ตรงนี้ต้องเป็น1นะครับ และต้องเป็นบวกด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีสมการ 3x บวกด้วย 5y ลบ7เท่ากับ0แบบนี้จะหา m นะครับ เป็นเท่าไหร่ เราก็เริ่มจัดก่อนนะครับ เราจะเอา 5y ไว้อยู่กับที่นะครับ ก็จะกลายเป็น 5y เท่ากับ ตรงนี้ย้ายไปนะครับ ย้าย 3x ไปก่อน มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นลบ 3x นะครับ ต่อไปย้าย 7 มาจากลบย้ายมาก็เป็นบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นบวก 7 ต่อไปเลข 5 ย้ายไปหารนะครับ เพราะฉะนั้น y ก็จะกลายเป็นลบ3ส่วน5 x บวกด้วย7ส่วน5นะครับ แบบนี้ก็เลยสรุปว่าความชันก็คือตัวเลขข้างหน้า x นะครับ แบบนี้ m ก็จะตอบลบ3ส่วน5ต่อไปเป็นพื้นฐานการสร้างเส้นตรงนะครับ ข้อที่1เลย ข้อยอดฮิตจะหาเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ สังเกตว่าเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ 2ตัวหน้าจะเหมือนกัน เพราะจะเป็นตัวคุมความชันนะครับ 2ตัวหน้าตรงนี้จะเหมือนกันเลย แต่ข้างหลังจะต่างกันนะครับ ข้อแรก จงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้ และผ่านจุดอันนี้นะครับ เส้นตรงที่ขนานกัน เราก็จะ copy 2ตัวหน้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น L ของเราก็จะกลายเป็น 3x บวกด้วย 4y แล้วบวกด้วย d ก็ได้นะครับ เท่ากับ 0 โจทย์บอกว่าผ่านจุดที่ชื่อว่า x เป็น 3 และ y คือ 2 นะครับ เราก็จะแทนค่า 3 กับ 2 ลงไปในสมการนี้นะครับ โดยเอา 3 แทนลงไปใน x นะครับ และเอา 2 แทนลงไปใน y ก็จะกลายเป็น 3 คูณด้วย 3 บวกกับ 4 คูณด้วย 2 นะครับ แล้วบวก d เท่ากับ 0 3 คูณ 3 ได้ 9 4 คูณ 2 ได้ 8 นะครับ บวกด้วย d เท่ากับ 0 9 บวก 8 ได้ 17 บวก d เท่ากับ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น d เดียวก็เลยตอบลบ 17 เราก็จะเอาลบ 17 ตัวนี้นะครับ แทนกลับเข้าไปในสมการก้อนของตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมการ L ตัวนี้ก็จะตอบ 3x บวกด้วย 4y แล้วลบ 17 นะครับ เท่ากับ 0 ก็จะเป็นคำตอบนะครับ เส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้ แล้วผ่านจุดคู่อันดับ 3 2 นะครับ ต่อไปเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกันนะครับ หลักการเส้นตรงที่ตั้งฉากกัน เรียนสังเกตนะครับว่า ax บวก by นะครับ เราก็ทำการสลับคู่อันดับนะครับ โดยทำการสลับจาก a อยู่ข้างหน้าเป็น a อยู่ข้างหลังนะครับ และ b อยู่ข้างหลัง เอาไปเป็นอยู่ข้างหน้าแทนนะครับ เสร็จแล้วเครื่องหมายตรงกลาง สังเกตนะครับว่าจะสลับกัน ถ้าตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้ก็จะสลับเป็นลบนะครับ แต่ถ้าเป็นลบก็จะสลับเป็นบวก ตัวอย่างนะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนี้ และผ่านจุด 3 2 นะครับ ตั้งฉากกันและสมการก้อนนี้นะครับ เราก็เลยสรุปว่าเพราะฉะนั้น L ของเราก็จะเท่ากับ แล้วก็ copy นะครับ สลับเลขจาก 3 กับ 4 ก็สลับเป็น 4x กับ 3y นะครับ และตรงนี้เป็นบวก c แทน หรือบวก d ก็ได้นะครับ เท่ากับ 0 เครื่องหมายทำการสลับนะครับ จากลบจากบวกตรงนี้ก็สลับเป็นลบนะครับ หลังจากนั้นจบบอกว่าผ่านจุด 3 2 เราก็แทนจุด 3 2 ลงไปนะครับ เอา 3 แทนลงไปใน x นะครับ และ 2 แทนลงไปใน y นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 คูณด้วย 3 ลบกับ 3 คูณด้วย 2 นะครับ บวกด้วย d เท่ากับ 0 4 3 12 นะครับ ลบด้วย 3 2 6 บวกด้วย d เท่ากับ 0 ก็จะกลายเป็น 6 บวก d เท่ากับ 0 d เดียวก็ได้ตอบลบ 6 นะครับ เราก็จะเอาลบ 6 ตัวนี้แทนกลับเข้ามาในสมการก้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น L ก็จะตอบสมการที่ชื่อว่า 4x ลบ 3y แล้วลบ 6 เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับสมการนี้นะครับ และผ่านจุด 3 2 ด้วย แบบฝึกหัดข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ถามจงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง 3x ลบ 4y บวก 5 เท่ากับ 0 นะครับ และผ่านจุด 3 5 ขนานกันนะครับ เราจะ copy 2 ตัวหน้าออกมาเลย เพราะฉะนั้นเส้นตรงของเราก็จะกลายเป็น 3x ลบ 4y นะครับ บวก c เท่ากับ 0 หลังจากนั้นผ่านจุดแทนแล้วก็เป็นจริงนะครับ เราก็จะแทนค่าของ x คือ 3 และ y คือ 5 ลงไปนะครับ เอา 3 ลงไปแทนใน x และเอา 5 ลงไปแทนใน y นะครับ ก็จะกลายเป็น 3 คูณด้วย 3 ลบกับ 4 คูณด้วย 5 นะครับ แล้วบวก c เท่ากับ 0 3 3 9 ลบกับ 5 4 20 นะครับ บวกด้วย c เท่ากับ 0 9 ลบ 20 ก็เป็นลบ 11 นะครับ บวก c เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น c เดียวก็เลยตอบ 11 นะครับ เราจะเอา c ตรงนี้กลับเข้าไปคืนในก้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่าสมการเส้นตรงที่ขนานกันก็คือ 3x ลบ 4y แล้วบวก 11 เท่ากับ 0 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 หาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากนะครับ และผ่านจุด 1 2 เส้นตรงที่ตั้งฉาก เราก็จะดู 2 ตัวหน้านะครับ ทำการสลับคู่อันดับจาก 3 4 ก็สลับเป็น 4 3 นะครับ ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y เครื่องหมายตรงกลางนะครับ สลับจากลบก็จะสลับเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าโจทย์เป็นบวกก็จะสลับเป็นลบนะครับ แล้วบวก c เท่ากับ 0 โจทย์บอกว่าผ่านจุด 1 2 แล้วก็เอา 1 2 ไปแทนนะครับ โดยเอา 1 ไปแทนใน x นะครับ แล้วเอา 2 ไปแทนใน y ก็จะกลายเป็น 4 คูณด้วย 1 บวกกับ 3 คูณด้วย 2 นะครับ แล้วบวก c เท่ากับ 0 4 คูณ 1 ได้ 4 3 คูณ 2 ได้ 6 นะครับ 6 บวก 4 ก็เป็น 10 บวก c เท่ากับ 0 c ก็เลยเป็นลบ 10 นะครับ เอาลบ 10 ตัวนี้แทนกลับเข้าไปในสมการนี้นะครับ แทนกลับเข้าไปในตัวสมการของตัว c เพราะฉะนั้นสมการที่ตั้งฉากและผ่านจุด 1 2 ก็คือ 4x บวก 3y แล้วลบ 10 เท่ากับ 0 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ 1 0 และขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด 1 2 และลบ 3 ลบ 4 นะครับ ภาพของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สมมุติจุดนี้คือจุดลบ 1 0 แล้วจุดนี้คือจุด 1 2 นะครับ แล้วจุดนี้คือจุดลบ 3 กับลบ 4 คร่าวๆนะครับ เราก็จะมีเส้นตรงเส้นนี้ 1 เส้นขึ้นมาที่ผ่านจุด 2 จุดนี้นะครับ เรากำลังหาเส้นตรง 1 เส้นที่ขนานกับเส้นตรงที่ผ่าน 2 จุดนี้นะครับ จริงๆขนานกับมันมีหลายเส้นเลยนะครับ แต่จะมีเส้นเดียวเท่านั้นที่ทั้งขนานและผ่านจุด ลบ1 0นะครับ แบบนี้เราก็จะหาความชันตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นที่1เราก็จะหาความชัน m ก็เกิดจาก y ลบ y ส่วนด้วย x ลบ x นะครับ ก็จะกลายเป็นเอาลบ4ลบด้วย2นะครับ ก็เป็นลบ4ลบด้วย2หารด้วย x ลบ x ก็เอาลบ3ลบด้วย1นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นลบ6หารด้วยลบ4นะครับ เอาลบตัดลบได้ แล้วใช้แม่2ตัดนะครับ ก็จะกลายเป็น3ส่วน2ได้ความชันเสร็จแล้วก็ไปสร้างเส้นตรงนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ mx บวก c นะครับ แต่ m ได้มาแล้วคือ3ส่วน2นะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น y เท่ากับ3ส่วน 2x แล้วบวกด้วย c นะครับ โจทย์บอกว่าต้องการจุดที่มันผ่านก็คือจุดลบ1กับ0นะครับ เราก็แทนเอาลบ1แทนลงไปใน x นะครับ แล้วเอา0แทนลงไปใน y ก็จะกลายเป็น0เท่ากับ3ส่วน2คูณด้วยลบ1แล้วบวก c นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ3ส่วน2บวก c เท่ากับ0 c เดียวก็เลยตอบ3ส่วน2นะครับ เอา c ตรงนี้กลับเข้ามาคืนใน c ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบสมการเส้นตรงของเราคือ y เท่ากับ3ส่วน 2x บวกด้วย3ส่วน2นะครับ ข้อที่4นะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ1 0และตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด2 5และ3ลบ4นะครับ แบบนี้ขั้นที่1นะครับ เราก็จะหาความชันก่อน ความชันก็เกิดจาก y ลบ y ส่วนด้วย x ลบ x นะครับ เราก็จะเอาลบ4ไปลบกับ5นะครับลบ4ลบ5หารด้วย x ลบ x ก็จะเอา3ไปลบ2นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ9ส่วน1ก็คือลบ9นะครับ โจทย์ต้องการหาเส้นตรงที่ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกัน m1 คูณ m2 จะต้องได้ลบ1นะครับ ซึ่ง m1 ของเราได้มาแล้วคือลบ9นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ9คูณกับ m2 จะต้องได้ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้น m2 ก็จะกลายเป็นลบ1หารด้วยลบ9ซึ่งตัดได้นะครับ ก็จะกลายเป็น1ส่วน9ต่อไปขั้นที่2เราก็จะหาเส้นตรงนะครับ ตั้งขึ้นมาคือ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่ง m ของเราจะใช้ตรงนี้นะครับ คือ1ส่วน9เอาไปแทนค่าก็จะกลายเป็น1ส่วน9แล้วก็ x บวก c นะครับ รู้จุดผ่านแล้วคือจุดที่เราต้องการคือจุดลบ1 0นะครับ x เป็นลบ1และ y คือ0ก็แทนค่าลงไปนะครับ เอาลบ1แทนลงไปใน x แล้วเอา0แทนลงไปใน y นะครับ ก็จะกลายเป็น0เท่ากับ1ส่วน9คูณด้วยลบ1นะครับ บวก c 1ส่วน9คูณลบ1ก็เป็นลบ1ส่วน9นะครับ บวก c เท่ากับ0เพราะนั้น c เดียวก็เลยเป็นย้ายก้อนนี้ไปนะครับ ก็จะกลายเป็น1ส่วน9เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ y เท่ากับ1ส่วน9 x แล้วบวกด้วย1ส่วน9นะครับ ข้อที่5นะครับ จงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นนี้นะครับ และผ่านจุดตัดของเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ข้อนี้ครูขออนุญาตวาดภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ มันก็จะมีภาพของเส้นตรงเส้นนี้1เส้น แล้วก็วาดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเส้นตรง2เส้นนี้นะครับ ตัดกัน อาจจะตัดกันยังไงก็ได้นะครับ สมมติเป็นตรงนี้ มีจุดหนึ่งนะครับ โจทย์กำลังหาเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นนี้นะครับ เส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นนี้ จริงๆก็มีหลายเส้นนะครับที่ตั้งฉากกัน แต่จะมีอยู่เส้นเดียวนะครับ ที่ทั้งตั้งฉากและผ่านจุดตัดมันด้วย ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังหาเส้นตรง L2 อยู่นะครับ โดยที่เราจะไปแกะจาก L1 ก่อน L1 ก็คือเส้นนี้นะครับ L1 คือเส้นนี้ เราก็ทำการจัดรูปก่อน ขั้นแรกเราก็จะจัดรูปของ y เท่ากับ mx บวก c เพื่อหาความชันก่อนนะครับ ข้อนี้ลองจัดรูปก็จะกลายเป็นเรามี x ลบ 7y ลบ 11 เท่ากับ0นะครับ เราย้ายลบ 7y ไปก็จะกลายเป็น x ลบ 11 เท่ากับ 7y นะครับ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ1ส่วน 7x ลบด้วย11ส่วน7นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความชันที่1ของเราได้มาแล้วก็คือก้อนนี้นะครับ คือ1ส่วน7แต่เนื่องจากว่า L1 ตั้งฉากกับ L2 นะครับ M1 คูณ M2 จะต้องได้ลบ1ซึ่ง M1 คือ1ส่วน7มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วย M2 จะเท่ากับลบ1แล้วก็ย้าย7ตัวนี้นะครับ กลับขึ้นมาข้างบนคูณตัวนี้ เพราะฉะนั้น M2 ของเราก็จะกลายเป็นลบ7นะครับ อันนี้เป็นตัวแรก หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้สมการนะครับ แก้สมการของจุดตัด2จุดนี้นะครับ ก็คืออันนี้กับอันนี้ตัดกัน แล้วก็มาแก้ดูนะครับ ก็จะกลายเป็น 2x ลบ 5y ก็ย้าย 17 มานะครับ จะเป็นเท่ากับ 17 เป็นสมการที่ 1 ต่อไปก้อนนี้เราก็จัด 3x บวกด้วย 2y นะครับ แล้วก็ย้ายบวก 3 มาฝั่งนี้เลย ก็จะกลายเป็นลบ 3 นะครับ เป็นสมการที่ 2 หลังจากนั้นเอาสมการที่ 1 นะครับ ไปคูณด้วย 2 ก็จะกลายเป็น ก็เอา 2 ตัวนี้คูณเข้าไปทุกตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น 4x ลบ 10y เท่ากับ 34 เป็นสมการที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นก็เอาสมการที่ 2 ไปคูณด้วย 5 นะครับ ก็จะกลายเป็น 15x บวกด้วย 10y เท่ากับลบ 15 นะครับ เป็นสมการที่ 4 หลังจากนั้นเอาสมการที่ 3 กับ 4 นี้มาบวกกันนะครับ บวกกัน เราก็จะเอา 4x บวก 15x ก็เป็น 19x นะครับ ลบด้วย 10y บวกด้วย 10y ก็ตัดไป จะเท่ากับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 19 นะครับ บวกกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ x ออกมานะครับ คือ 1 หลังจากนั้นเอา 1 กลับไปแทนค่านะครับ ในนี้ก็ได้ เราก็จะได้ y ออกมานะครับ แก้ออกมาได้ y คือลบ 3 เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น สมการเราคือ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่ง m นะครับ ก็คือได้มาแล้วเป็นลบ 7 แล้ว x y ก็จะใช้ของ 1 กับลบ 3 นะครับ ก็เป็นลบ 3 จะเท่ากับลบ 7 คูณด้วย x คือ 1 นะครับ แล้วบวก c ลบ 7 คูณ 1 ได้ลบ 7 นะครับ ย้ายกลับไปก็จะกลายเป็น 4 c คือ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้สมการสุดท้ายที่เราจะตอบก็คือ L2 ก็จะกลายเป็น y เท่ากับลบ 7x แล้วบวกด้วย 4 นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ